สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้โดยรวมนะคะ เรื่องของ เอ่อ ความไม่เข้าใจนะคะ เรื่องของการที่ต้องลุกขึ้นมากระฉับกระเฉง บางรายเกี่ยวกับการเซ็งเซ็งเหงาเหงานะคะ รู้สึก เอ่อ สันโดษหรือว่าอยู่กับตัวเองมากขึ้นในสัปดาห์นี้ การงานนะคะ ช่วงนี้ต้องประคับประคองนะคะ บางรายอาจจะมีเรื่องยุติเลิกปิดกิจการนะคะ หรือว่าตกงาน มีเรื่องให้ต้องพักผ่อนนะคะ หางานใหม่ การเตรียมตัวเตรียมใจเกิดขึ้น หากทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนี้นะคะ หรือว่าทำอาชีพเสริมฟรีแลนซ์ต่างๆ จะเจอเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคนะคะ เคลียร์ปัญหานี้อาจจะมีปัญหาใหม่เกิดขึ้น ทำให้ชาวกรกฎต้องใช้สติปัญญาอดทนนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรค ทั้งงานประจำก็เช่นกันนะคะ เป็นช่วงที่ต้องทำงานหลายครั้ง หรือมีการปรับปรุงแก้ไขเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็ขอให้อดทนแล้วก็มีความรับผิดชอบนะคะ ก็จะลุล่วงไปได้ด้วยดี การเงินเกี่ยวกับความกังวลใจเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของทรัพย์สินเงินในกระเป๋านะคะ ช่วงนี้อาจจะขาดมือหรือว่าหมุนเงินไม่ทัน บางรายเกี่ยวกับ การต้องใช้จ่ายเงินนะคะ เกิดขึ้น เรื่องภายในบ้าน อย่าให้ใครหยิบยืมเงินด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะไม่ได้คืน ก็ให้ปฏิเสธไปนะคะ เรื่องของสุขภาพช่วงนี้นะคะ ต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษ อย่าประมาทนะคะ จะต้องเก็บเงินสำรองไว้เผื่อเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ จะขอความช่วยเหลือจากใครก็คงจะยาก คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นช่วงที่ยังไม่พบเนื้อคู่ที่ถูกใจ อาจจะมีความสุขกับตัวเองนะคะ ใช้เวลาพักผ่อนดูแลตัวเองมากขึ้น ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ จะต้องห่างกับคนรักสักนิดนึงนะคะ หรือว่าบางคู่เกี่ยวกับเรื่องจุกจิกแง่งอนกันได้ง่ายนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ต้องประคับประคอง ความรู้สึกนะคะ แล้วก็อารมณ์ให้ดีสำหรับชาวกรกฎค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ